สวัสดีครับ พบกับผม phattanan ช่อง TECH ADOPT นะครับสำหรับ อี พี นี้ยังคุยเรื่อง Remote Desktop Service อี พี ที่ สาม นะครับ เพิ่มเติมให้นิดนึงนะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับพวกเราด้วยเช่นกันสำหรับคนที่ใช้ Remote Desktop Service นะนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมีที่ไปที่มาคือ member ในเพจของเรานะครับมีคำถามแล้วก็คอมเมนต์เป็นข้อสังเกตมาเหมือนกันนะว่า เวลาเราใช้ Remote Desktop เนี่ยนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ User ทำการ Remote นะครับ Remote Desktop Session เข้าไปที่เซิร์ฟเวอร์แล้วก็ใช้งานโปรแกรมนะครับต่างๆ และเสร็จปุ๊บเวลาเขาออกมาแน่นอนว่า สิ่งที่นะมันยังคงอยู่บนเซิร์ฟเวอร์ก็คือ session ที่ค้างนะครับ เดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงเคียงดูในวิดีโอนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราเข้าสู่เนื้อหากันเลยนะครับ แน่นอนว่าก่อนเข้าสู่เนื้อหาสิ่งที่ผมอยากจะขอความช่วยเหลือร่วมมือกันก็คืออยากให้พวกเราสนับสนุนช่อง TECH ADOPT โดยการที่ข้อหนึ่งเลยกด subscribe ช่อง TECH ADOPT นะครับ แน่นอนว่าสิ่งที่คุณจะได้ในการ subscribe ก็คือ การที่เราเอาข้อมูลความรู้ดีๆ จากประสบการณ์มาฝากพวกเรา ในเชิงการทำแลบให้ดูบ้าง ในเชิงเอาประสบการณ์ที่ดีนะครับที่ผ่านการให้บริการลูกค้ามาแล้วเนี่ยมาเล่าสู่พวกเราฟัง ซึ่งก็แน่นอนว่าน่าจะทำให้เกิดประโยชน์กับพวกเราไม่มากก็น้อยครับ แต่เราเชื่อว่าเกิดประโยชน์กับพวกเรามากอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็นะครับสามารถเข้ามาจอยได้สนับสนุนช่องได้นะครับ อยากจะบอกเพื่อนๆอย่างนี้ครับว่าถ้าท่านไหนเนี่ยอยากสนับสนุนช่อง TECH ADOPT ให้เราเติบโตไปข้างหน้ามากกว่านี้นะฮะฝากจอยเป็น member ด้วยนะครับแน่นอนว่า member ก็จะมีสิทธิพิเศษในการที่เมื่อผมเห็นคำถามกระทู้หรืออะไรต่างในคอมเมนต์นะครับผมก็จะเข้ามาตอบคำถามคลายข้อสงสัยให้กับพวกเราอย่างรวดเร็ว อันไหนที่แน่นอนอาจจะไม่ได้อยู่ในสายงานเชี่ยวชาญนะครับ ผมก็จะแนะนำได้ว่าเอ้ยควรจะทำอย่างไร จากประสบการณ์ที่มีเราสามารถที่จะแนะนำกันได้ครับนะแน่นอนว่าข้อแนะนำที่เรามีจากประสบการณ์นั้น มันมักจะทำให้คุณ save เวลาได้อย่างแน่นอน แต่ก็ต้องบอกว่านะครับการเป็น member นะครับเราไม่ได้มีเป้าหมายเพื่อที่จะให้พวกเราเนี่ยเข้ามาแล้วก็มาให้ทางผมช่วยแก้ไขปัญหานั่นโน่นนี่หรือ troubleshooting ไม่ใช่นะครับ เป็นการที่เปิดโอกาสให้ member เองเนี่ยมีกิจกรรมอยากสนับสนุนช่องเนี่ยเข้ามาจอย แล้วก็นะครับมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดมากขึ้น มีคำถาม discuss กันนะครับ อันไหนที่เรามีข้อมูลมีประสบการณ์ เราก็จะบอกพวกเราไปนะครับ ก็เป็นลักษณะนี้นะครับ ก็ฝากพวกเราด้วยครับนะนะครับ ตอนนี้ผมก็ค่อยๆพัฒนาในแนวทางนั้นไปนะครับ ก็ยังไม่ได้ perfect หรอกนะอยากให้พวกเราช่วยๆกันนะครับ เข้ามาสนับสนุนช่องด้วยนะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ตอนนี้นะครับก็กลับเข้ามาที่ remote server นะครับ remote desktop service server นะครับ rds server ของเรานะก็นะถ้าพวกเราเข้ามานะอันนี้เป็นคลิปวิดีโอใหม่นะเพราะงั้นให้เริ่มต้นจาก Server Manager นะครับ Server Manager ก็นะเข้ามาปุ๊บเนี่ยนะจริงๆแล้วถ้าอยู่ที่ Tools เนี่ยมันจะอยู่ในส่วนของตรงนี้นะ Remote Desktop Service นะครับ Remote Desktop Service จะมีอยู่ สาม ส่วนหลักๆก็คือ Gateway Manager License Diagnoser นะครับแล้วก็ Remote Desktop Licensing Manager นั่นแหละนะครับ มีอยู่ สาม ส่วน แต่สำหรับในแง่การจัดการมานี่เลยฮะมานี่เลยนะครับในแง่ของการจัดการมานี่เลย ก็จะเห็นว่าอันนี้คือหน้าจอนะครับหน้าจอนะในการจัดการนะ Remote Service Deployment นะครับซึ่งเรา deploy ไปแล้วล่ะ เรา deploy ไปแล้วนะครับจะสังเกตว่ารายการที่ หนึ่งที่ สอง เราไม่ได้มาทางนี้นะครับ Solution ของเราที่ที่เราทำตรงนี้มันเป็น Session Based Deployment Desktop Deployment หมายความว่า User จะเข้ามาใช้งานเนี่ยจะใช้ อาร์ ดี พี Remote Desktop Protocol วิ่งเข้ามาที่เนี่ยฮะ rds Server ของเรานะครับ ก็จะเห็นว่านะถ้าเราเข้ามาดูเนี่ยมันก็จะเห็นว่ามันมีนะครับนะเซิร์ฟเวอร์ใดๆนะปัจจุบันเนี่ยจะสังเกตว่าเครื่องที่ทำหน้าที่เป็น RS นะ RD Session Host นะ RD Session Host คือนะครับเครื่อง อาร์ ดี หนึ่ง RD Session Host เนี่ยนะครับเราสามารถเพิ่มเข้ามาในระบบตรงนี้เรื่อยๆนะครับโดยเครื่องที่ทำหน้าที่เป็น Broker Connection Broker กับ Gateway เนี่ยมันมีหน้าที่ในการที่จะจัดการให้หลังบ้านนะหลังบ้านนะครับ และที่สำคัญก็คือ collection หนึ่ง collection จะต้องถูก dedicate ให้กับ rds server เราไม่สามารถสร้างได้หลาย collection ได้ในหนึ่ง rds server เข้าใจใช่ไหมฮะ ประมาณนั้นนะครับ อันนี้คือภาพรวมที่เรามีแล้วนะครับ ทีนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นที่ผมบอกว่าเมื่อเรามี rds server แล้วมีการล็อกอินจะสังเกตนะว่าเนี่ยถ้าเรากลับมาที่ user นะครับ เมื่อวานนะครับคุณโดมนะคุณโดมได้สอบถามนะครับ คุณโดมของเราคือท่านนี้นะครับ คุณโดมจันทพัฒน์เนี่ยได้สอบถามมาในในคลิปนะครับ ในคลิปนะครับ ตรงนี้นะครับว่ามีจุดสังเกตครับว่าผมลองเข้าไปดูหาก user disconnect session ไปแล้วนะครับ memory ยังจะถูกจองไว้ด้วยครับ ก็ต้องเรียนอย่างนี้ครับ ปกติแล้วถ้าพวกเรา ใช้งาน Remote Desktop จะสังเกตดูว่าเวลาล็อกอินเข้าไป แม้กระทั่ง Administrator นะครับ เราอาจจะเปิด Active Directory ค้างไว้ ดี เอ็น เอส เอ็ม เอ็ม ซี ค้างไว้ หรือโปรแกรมแอปพลิเคชันใดๆค้างไว้ และเสร็จปุ๊บนะครับ และเสร็จปุ๊บเนี่ย เราทำการปิด session นะเราทำการปิด session แบบนี้นะครับ สมมติว่าผมทำหน้าจอนี้ค้างไว้อย่างนี้นะครับ แล้วผมก็นะ นะผมก็เปิด WordPad ค้างไว้นะครับ สมมติการใช้งานจริงๆ มันเป็นแบบนี้นะฮะที่คุณโดมมีข้อสังเกตก็คือว่าอ่าไม่แน่ใจว่าชื่อคุณโดมหรือเปล่านะชื่อเล่นนะครับ แต่คุณจันทพัฒน์นะครับถ้าเราเปิดแบบนี้ test นะจะสังเกตว่าธรรมชาติของพวก อาร์ ดี พี หรือแม้กระทั่ง วี ดี ไอ นะครับ เวลาอยู่ๆเราปิดนะ connect สถานะโดย default มันจะทำการ disconnected เพราะว่าอะไรธรรมชาติของคนทำงานสมมติเราทำงานทำงานไปอยู่ แล้วมันหลุดไงปึ๊บหลุดอย่างนี้นะครับ หลุดอย่างนี้นะครับ สิ่งที่มันควรจะเป็นก็คือมันหลุด session มันหลุดอาจจะเกิดจากโน้ตบุ๊กเรา network หลุดนั่นนู่นนี่นะครับ Scenario ในการใช้มันก็ควรจะหมายความว่าเมื่อทำการ remote session เข้าไปอีกรอบ โปรแกรมที่เราใช้งานอยู่ ที่กำลังจะทำมันเลยนะ ค้างไว้มันคงต้องอยู่ ไม่ใช่ว่าเรา disconnect เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ มันจะทำการเหมือนกับ log out ให้เลย สถานะมันไม่ใช่ log out ถ้า log out ก็เหมือนพวกเราใช้คอมพิวเตอร์อยู่นะครับ เราทำการ hibernate ไว้กลับมามันจะสถานะเดิม หรือเรา sleep ไว้กลับมาสถานะเดิม เราก็ทำงานต่อ ถ้าเมื่อใดก็ตามที่เรา log out สมมติเราเปิดโปรแกรม Microsoft Outlook เปิดโปรแกรมใดๆก็ตามไว้อยู่ ใช่ไหมถ้าเรา log out เมื่อไหร่ โปรแกรมเหล่านี้มันจะ close ตัวเอง ปิดถูก force ปิด ไม่งั้นถ้าเราไม่ปิดโปรแกรมปัญหาก็คือเราไม่สามารถที่จะปิดเครื่องหรือ log out เครื่องได้ถูกไหมคอนเซ็ปต์มันก็เหมือนกันนั่นแหละนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย Remote Desktop Session Service เนี่ย Remote Desktop Service เองเนี่ยนะครับ มันก็ยังคง session นั้นไว้นะครับ คง session นั้นไว้นะครับ ซึ่งก็เป็นธรรมชาติ ซึ่งก็เป็นธรรมชาติ ไม่งั้นเนี่ย ถ้าสมมติว่า disconnect ออกมานะครับ แล้วกลับเข้าไป อ้าว งานหาย หรือสถา state ของงานต้องเริ่มต้นใหม่นะครับอะไรหรือไม่ได้เซฟงาน มันก็เกิดปัญหา ซึ่ง scenario ในการใช้มันไม่ใช่แบบนั้น ซึ่งก็ต้องขอบคุณคุณโดมนะ คุณโดมจันทพัฒน์ที่ถามมานะ ซึ่งมันเป็น ซึ่งมันเป็นคำถามที่ดีมากๆนะครับ ซึ่งเป็นคำถามที่ดีมากๆ แล้วผมก็ได้ตอบคุณโดมไปแล้ว เมื่อเช้าวันดีตื่นเช้ามาก็ก็นะฮะ แต่คำถามคือมันมีการ setting ได้หรือไม่ มันมีการ setting เกี่ยวกับ session ได้หรือไม่ เมื่อสมมุติมีการ disconnect หรือเมื่อใช้ไปนานๆแล้ว user นั้นเองเนี่ยอาจจะค้างไว้แล้วไม่ได้ใช้เลยหรืออะไรพวกนี้ ซึ่งในในแง่ของ best practice หรือการใช้งานจริงๆนะครับ สถานการณ์จริงก็คือ ต้องบอกนะว่า license ของเจ้าตัว terminal server เนี่ยหรือเจ้าตัว rds service license น่ะมันเป็น cal มันเป็น device cal หรือ user cal cal แต่ละ cal เนี่ยไม่ได้ถูกนะ cal แต่ละ cal ของ terminal service เนี่ยไม่ได้ถูก หรือ rds service เนี่ยไม่ได้ถูก เพราะฉะนั้น rds cal ราคาแพง พฤติกรรมของ user เวลาใช้งานนะครับ แน่นอนว่า user นะครับใช้งานตอนเช้าล็อกอินเข้ามาใช้งาน หรือ user ใช้ที่เป็น thin client ก็แล้วแต่ rds เข้าไปนะครับ อาร์ ดี พี session เข้าไป แล้วใช้งานเวลาตอนเย็นเขาปิดเครื่อง เวลาเขาปิดเครื่องเขาสิ่งที่เกิดขึ้นกับนะครับ อาร์ ดี พี protocol service ที่อยู่ client นะเขาไม่ได้ทำการ log out นะ แค่แค่ disconnected แค่ disconnected โอเคไหมมันจะเป็นอย่างนั้นเพราะพรุ่งนี้เช้ามาหน้าจอที่ user ค้างไว้มันค้างยังไงก็ค้างอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีการใช้ทรัพยากร memory เยอะหรอกแต่มันถูกจอง memory ไว้ไหมจองไว้แน่นอน พวกเราเข้าใจใช่ไหม point มันอยู่ตรงนี้แหละนะครับเพราะฉะนั้นให้เข้าใจว่ามันเป็นธรรมชาติของระบบนี้ว่ามันจะต้องจอง memory ไว้ระดับหนึ่ง แต่แน่นอนว่ามันไม่ได้ใช้เยอะเพราะว่า state state ของแอปพลิเคชันมันก็ idle มันก็ไม่ได้ใช้งานนะครับ มันจะถูกกินแรมเยอะๆขึ้นก็คือเมื่อมีการดึงข้อมูลมีเมื่อมีการ compute อะไรบางอย่างที่อยู่บน session นั้นๆ ก็เท่านั้นเองนะครับ พวกเราจะได้ไม่ต้องกังวลนะครับ ไม่ต้องกังวลเนาะนะครับ ทีนี้เมื่อกี้ผม disconnect นะครับ scenario การใช้งานก็คือผมก็อาจจะต้อง terminal service เข้าไปนะครับปึ้งเข้าไปนะครับ ผมเข้าไปใน administrator นี่แหละนะครับ เพราะว่าผมใช้ session นี้อยู่นะครับ เนี่ย การใช้งานมันก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะ กลับมาเหมือนเดิม พวกเราโอเคไหมฮะ ทีนี้นะครับ สมมุติว่าผมจะเปิดอีก session หนึ่งนะครับ ผมจะเปิดอีก session หนึ่งนะครับ เมื่อกี้เซลล์หนึ่งนะนะ เดี๋ยวผมก็จะเข้าไปที่เซลล์หนึ่งนะครับ uh, different account นะอันนี้ผมเข้าไปที่เซลล์หนึ่งสังเกตไหมครับว่านี่คือเซลล์หนึ่งนะ เดี๋ยวเรามาสร้างไอคอนไว้ตรงนี้เป็น text นะครับ เซลล์หนึ่ง report นะ นะครับ เก้าจุดสองเก้า เอ เอ็ม สมมุตินะครับ ผมก็ save ไปนะ ผม save ไปนะฮะ อันนี้คือนะครับ เวลาผมออกนะครับ ถ้าผม sign out เมื่อไหร่นะ ถ้าผม sign out เมื่อไหร่ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือนะ ไฟล์นี้ sign out นะ อันนี้ผมจะเข้ามาใหม่นะ sign out นะครับ มาดูสมมติฐานนะ หรือผมจะหน้าแตก เพราะนี่คือ assume as ว่ามันจะต้องเป็นแบบนั้น ดูนะดูนะ sign out เห็นไหมครับ สังเกตว่าเวลา sign out โปรแกรมนี้จะ close ปิดนะครับ ถ้าผมเซฟงานไว้ก็จบ แต่พฤติกรรมการใช้งาน rd นะครับ rds นะ ถ้าจะให้ดีที่สุดบางครั้ง user ทำงานเขาปิด ถ้าสมมติว่าไม่ใช้งานก็ปิด session แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม user มาแบบนี้สสามารถโอเคทำได้ไหม ล็อกได้ไหม ก็ล็อกได้นะล็อกหน้าจอได้นะครับ ถ้าคุณ sign out เมื่อไหร่นะครับ ถ้าคุณ sign out เมื่อไหร่ เดี๋ยวเดี๋ยวมันมี เดี๋ยวผมทำงี้ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ปุ๊บ ผม sign out ไปนะ เดี๋ยวทีนี้ผมมาดูฝั่งแอดมิน จะดูว่าเซลล์นี่อยู่หรือเปล่า เห็นไหมเซลล์หายนะครับ เพราะงั้นมันอาจจะต้อง training user ว่าถ้าพวกเราต้องการให้ user เองเนี่ยเขา release ไม่ต้องมา session ค้างไว้นะครับ ถ้าเขาทำงานเขาจบ ก็ให้เขาทำการ sign out นะครับ ให้ทำการ sign out นะครับ มันก็จะทำให้ไม่มี session ของ user ค้างนะ แต่ถ้านะครับเขากลับเข้ามานะ ถ้าเรา brief เขานะครับ การใช้งานของเขาอาจจะบอกว่าไม่สะดวกนะ เขาอาจจะทำงานค้างไว้ session อาจจะหลุด นะครับ สมมติเขาเปิดนี้มาอ่ะสิ่งที่เรา โอเค ไม่ใช้งานแล้วสมมุตินะ แบบที่หนึ่งถ้าในกรณีที่คุณทำงานไว้อยู่ คุณไม่อยากทำจอค้างไว้นะครับ คุณอาจจะล็อกหน้าจอไว้ก็ได้ ล็อกหน้าจอไว้ก็ได้ หรือปิดไปเลย ปิด session ปิด ถ้าปิดแบบนี้ไม่ได้ sign out ก็ยังจะมีเซลล์หนึ่ง login อยู่นะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันก็จะต้องมีทั้ง ซี พี ยู และ Memory ในการ handle การ login session นั้นค้างไว้ ก็ทำให้เกิดการใช้ทรัพยากร Memory ซี พี ยู หรือ disk ไหม มี มี แต่ User เนี่ย login มากี่ครั้งกี่ครั้ง เขาก็จะได้ session เดิมที่เขาทำงานค้างไว้ ซึ่งโดยมากเนี่ยเวลาเราไป apply ใช้กับพวกอุปกรณ์ที่เป็นพวก thin client ลักษณะของการ หยุดใช้งานของเขาเนี่ยจะไม่ใช่ล็อกล็อกจะไม่ใช่เรื่องของการ log out จะเป็นการเรื่อง disconnect session เท่านั้นนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าลูกค้า แต่ถ้าพวกเราอยากจะให้ user เองเนี่ยนะครับ เมื่อออกแล้วจบงานตัวเองก็ให้เขา sign out ก็ก็ทำได้นะครับ เอาเข้าลึกๆเนี่ยมันอาจจะมีอะไรที่ลึกกว่านี้นะ แต่ผมเองเนี่ยเอาแนวทางหลักการ Scenario มาให้พวกเราใช้ ไปนั่งดูเองมันอาจจะมี terminal rds policy อะไรต่างๆที่มันเยอะมากมากกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่ในการ implement เพียงเท่านี้ก็ก็ถือว่าเพียงพอนะครับก็ถือว่าเพียงพอ ทีนี้สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือนะครับในการ monitoring ระบบเนี่ยมันก็จะเห็น session ตรงนี้แหละเนี่ยเห็นไหม session connection เข้ามานะครับกับอีกอันนึงที่อยากจะแนะนำก็คือตรงนี้นะครับตรงที่ property ของ collection เวลาเราจะจัดการนะ มันจะมีว่า collection นี้นะครับ user อะไรบ้างก็มาเพิ่มลดตรงนี้ที่มีสิทธิ์ในการ terminal เข้ามาที่เซิร์ฟเวอร์นะครับ session ตรงนี้แหละนี่ฮะนี่ครับเขาบอกนี่ตรงนี้แหละที่จะจะเป็น highlight configuration session setting นะครับ set rd setting host timeout นะครับโดย default มันจะเป็นนี่ฮะมันจะเป็น never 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 เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาพวกเราจะจัดการก็ให้เข้ามาปรับเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยนะครับโดย end session ไหมมันจะไม่ถูกกำหนดให้ end เพราะงั้นถ้า user ปิด connection ปิด connection ปิด connection ทุกคนมี ยี่สิบ คนมันก็จะเห็นเมื่อกี้ ยี่สิบ user ที่ยังที่ยัง active อยู่โอเคไหมเพราะเวลาปิดไปเขา disconnect นะครับนะ active session limit ไหม idle session limit ไหมพวกนี้นะครับ ถ้ากำหนดก็กำหนดได้เลยว่านะครับ พอกำหนดถ้านะ end session เข้าใจว่ามันน่าจะเป็นการ log out นั่นแหละเนี่ย end a disconnect session นะครับ สมมุติว่าสถานะคือมัน disconnect เหมือน sales เหมือนเหมือนตรงเนี้ยเนี่ยสถานะมันคือ disconnect เนี่ยตรงนี้เห็นไหมเนี่ยเซลล์หนึ่งคือ disconnect ถ้า disconnect ไปแล้วสักประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง ก็ให้ทำการ sign out มันไปเลย จะได้เคลียร์ resource ทรัพยากรนะครับ active session limit แม้กระทั่งว่า active อยู่ แต่ active แล้วไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรเลย สอง ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ คุณก็กำหนดได้เลย idle session นะถ้าไม่ใช้อะไรเลยเปิดทิ้งไว้อะไรเงี้ยนะครับเนี่ยมันก็จะ force ให้ให้ log out ไปเลย น่าจะประมาณนั้น when session limit reach เมื่อ session ถึงข้อกำหนด limit ต่างๆเนี่ยก็นะครับก็ให้ทำอะไร disconnect from session enable auto reconnect อ่ามีนะครับ หรือให้ end session นะนะครับ temporary folder delete temporary folder delete อะไรพวกนี้นะครับ เป็นต้นนะ security สามารถทำ load balance ได้ไหมเนี่ย สามารถทำ load balance ได้นะครับ client setting เวลาที่ user วิ่งเข้ามา redirect อะไรมาบ้าง audio video record อะไรต่างๆ ได้หมดเลยนะครับ ตรงนี้ถ้าสมมุติจะใช้ user profile list ก็ใช้ตรงนี้เลยนะครับ ทีนี้ที่พวกเราอาจจะสนใจก็ตรงนี้แหละที่ที่คุณโดมถามมานะครับ ก็เป็น never never นะครับ ซึ่งลองไป test ดูนะ ตรงนี้ลองไป test ดูนะ ผม cancel ไป ก็คือตรงนี้แหละนะครับ น่าจะเกิดประโยชน์กับพวกเราและเข้าใจกระจ่างแจ้งมากยิ่งขึ้นใน scenario การใช้งาน จริงๆเนี่ยในแง่ของการ deployment หรือ implement ระบบนะครับ การ implement เนี่ยคือการที่เอาประสบการณ์ที่มีว่า user ควรจะใช้งานแบบไหน ธรรมชาติของระบบมันเป็นยังไง ถึงมีการ implement แล้วก็ใช้งาน รวมทั้งอธิบายให้ user ได้เข้าใจว่าลักษณะของระบบมันเป็นอย่างนี้ และเมื่อเขาใช้งานเขาควรจะทำอย่างไร ปิดอย่างไร นี่คือสาระสำคัญมากกว่า เพราะฉะนั้นนะครับถึงบอกว่าการที่เราเข้าใจเชิงเทคนิคมันก็เป็นส่วนหนึ่ง แต่คนที่จะ implement ระบบได้ successful คุณจะต้องเข้าใจ ecosystem scenario การใช้งานที่ถูกต้อง และการให้อธิบาย user ให้มีความเข้าใจใน scenario การใช้งานนะครับ เข้าใจว่าพวกเราน่าจะเข้าใจแจ่มแจ้งแดงแจ๋จากการที่ผมได้อธิบายในคลิปนี้นะครับ ฝากติดตามฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง TECH ADOPT และก็ถ้าอยากสนับสนุนช่องกด Join Member ได้เลยนะครับ ตามศรัทธาของพวกเราเลยครับนะครับ แล้วก็เมื่อได้รับการสนับสนุนไปเรื่อยๆนะครับ มีโอกาสช่องตอบแทนนะครับ หากิจกรรมอะไรดีๆมาร่วมกันสนุกร่วมกันนะผมก็จะพยายามทำนะครับ อาจจะไม่ได้ถนัดเรื่องตรงนี้ แต่ก็จะพยายามทำแล้วกัน โอเคสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนครับ เจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ